เลขอย่างชัดเลยครับผม นี่ครับ มันเป็นเลขสามสี่ครับผมสามสี่อย่างชัดเจนเลยครับผม นี่มีสามมีสี่มีเก้ามีห้าครับผม นี่เก้านะ เก้าห้าครับผม ตรงนี้มีสามมีสี่มีเก้ามีห้าครับ ชัดเจนครับผม เลขขึ้นเด่นอย่างชัดเจนเลย กับเจ้าแม่ตะเคียนยายลำตะคองครับผมท่านผู้ชม
รายการนี้มีเนื้อหาเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับผมมาพบปะกับรายการนักล่าหวยนะครับผมนะครับ วันนี้เนี่ย เดี๋ยวเรามาตามต่อกับเจ้าแม่ ตะเคียนยายลำตะคองเลยนะครับผม งวดที่แล้วเนี่ยเข้าเต็มเต็มเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะครับผม เดี๋ยววันนี้เนี่ยกับผมหนุ่มอาร์ม กับรายการนักล่าหวย วันนี้ มาขอโชคขอลาภกันตรงๆ กับเจ้าแม่ตะเคียนยายลำตะคอง เพราะว่าผมได้ไปรูปแป้งไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววันนี้เจอเด็ดๆเลย เจอเด็ดๆเดี๋ยวเห็นเด็ดเลขชัดเจนมากนะครับ กับงวดงวดนี้นะครับผมนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับผมนะครับ ขอขอบคุณกับ MawinGold นะครับ ซึ่งให้ผมได้มีการเดินทางมาที่นี่นะครับ ผมก็ขอขอขอบคุณกับ MawinGold มากๆนะครับผมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันกับเจ้าแม่ยายตะเคียนลำตะคองครับผม นี่นะครับ ตรงจุดตรงนี้ครับผมท่านผู้ชมนะครับ กับเจ้าแม่ยายตะเคียนลำตะคองครับผมนะครับ ซึ่งงวดที่แล้วนี่ให้เข้ากันเจ็ดเจ็ดห้าห้าเจ็ดตรงๆเลยนะครับผมนะครับ เจ็ดห้าห้าเจ็ดตรงๆนะครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมมาดูกันนะครับผมว่าคือผมได้รูปแป้งตรงนี้แล้ว เห็นเลขตัวไหนกันบ้างนะครับ ก็ให้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันไว้เลยกับรายการนักล่าหวยนะครับ แล้วก็ทางเพจ Facebook นะครับผมนะครับล่าหวยสองเลขนะครับ ไปกดติดตามกันไว้เลยนะครับผมนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูตรงนี้กันสักพักหนึ่งว่า เห็นกันยังไงเห็นกันแบบไหน แต่ผมเห็นแล้วคือสองตัวตรงๆเลย นี่ครับผม นี่ครับตรงนี้แหละครับผม ตรงนี้ผมได้รูปแป้งมาแล้วครับผมเลขขึ้นเด่นชัดเจนมากๆครับผม กับตรงจุดจุดนี้นะครับผมนะครับ นี่ครับชัดเจนมากๆเลยครับ ท่านเห็นแบบไหนกันนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะพาไปส่องดูนะครับ แต่ละที่ว่ามีตรงไหนบ้างเจ้าแม่ที่นี่ให้แม่นมากๆครับผมนะครับ หลังจากเห็นตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเดินดูครับผมนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับตามผมมาครับผมนะครับ ตามมาเลยครับผมตามมาเลยครับเดี๋ยวมาขอโชคขอลาภกันตรงๆเลยนะครับผมนะครับ คือเห็นผมเห็นเลขอยู่ตรงนี้นะเด่นชัดเจนมากๆนะครับ เด่นชัดเจนมากๆเลย เพราะว่า ถ้าท่านผู้ชมได้เห็นนะขนลุกแน่นอนนะครับ กับหูกับงวดงวดนี้นะครับ กับงวดงวดนี้นะครับ โอเค คือมันจะเข้าไปลึกหน่อยนะครับ มันจะเข้าไปลึกหน่อย เพราะว่าเข้ามาตรงเนี้ยนะครับ คืองวดที่แล้วเนี่ยผมพาทุกท่านไปส่องตรงนี้ เดี๋ยวให้ถ้าทุกท่านผู้ชมไม่เชื่อนะ นี่ นี่ ตรงนี้ที่ผมมาส่องนะ นี่ที่ว่าขอได้เจ็ดห้าเนี่ยนี่มีเจ็ดมีห้าครับผมเนี่ยเจ็ดห้าเนี่ย นี่ตรงนี้ที่ขอได้เจ็ดห้าครับผมนี่ห้ายังอยู่เลย นะครับอันนี้ของงวดที่แล้วนะครับ เดี๋ยวงวดนี้ผมเห็นตรงนี้แล้วนะครับผมนะครับ เห็นตรงนี้แล้วเดี๋ยวมาดูกัน นะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับผม นี่นี่นี่ท่านผู้ชม ผมเห็นชัดเจนมากๆนะครับ ผมต้องมุดเข้าไปเลยนะครับผมท่านผู้ชม นี่ครับ เลขเด่นชัดเจนเลยครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ โคตรตื่นเต้นเลยนี่ครับผม เห็นไหม ท่านเห็นหรือเปล่าท่านเห็นอะไร เลขอย่างชัดเลยครับผม นี่ครับ มันเป็นเลขสามสี่ครับผมสามสี่อย่างชัดเจนเลยครับผม นี่มีสามมีสี่มีเก้ามีห้าครับผม นี่เก้านะ เก้าห้าครับผมตรงนี้มีสามมีสี่มีเก้ามีห้าครับ ชัดเจนครับผมเลขขึ้นเด่นอย่างชัดเจนเลยกับเจ้าแม่ตะเคียนยายลำตะคองครับผมท่านผู้ชมนะครับ ชัดเจนมากๆนะครับผม จนผมขนลุกไปหมดแล้วนะครับผม เพราะว่าเวลาผมมาถ่ายคลิปเนี่ยคือผมไม่ได้มาตรงนี้กลางคืนเนี่ย ไม่เคยได้เข้ามาข้างล่างอย่างนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับสามสี่ชัดมากๆครับผมสามสี่เด่นเห็นชัดแล้วก็มีเก้ามีห้าครับผม ตรงนี้คล้ายๆห้าครับผม ตรงนี้เก้าครับผมสามสี่เก้าห้าครับผมนะครับ ก็ให้ดูเอาเป็นแนวทางนะครับผมนะครับอย่าลืมไปกดติดตามกันไว้กับรายการนักล่าหวยนะครับ กับรายการนักล่าหวยนี้ไปกดติดตามกันไว้เลยกด subscribe นะครับหรือว่าจะจะไปติดตามทางเพจ Facebook ครับผมล่าหวยสองเลขนะครับผมโอเคครับเจ้าแม่ให้แล้วครับผมนะครับเดี๋ยวเราไปเขย่าเซียมซีกันครับผม นี่นะครับ คือเจ้าแม่ตะเคียนครับผมนี่แหละเจ้าแม่ตะเคียนที่ให้โชคเมื่อกี้ที่เรามุดเข้าไปข้างล่างนะครับผมครับ นี่ครับอันนี้ก็เจ้าแม่พลอยเจ้าแม่พลอยแดงครับผมนะครับนี่ครับ นี่เห็นไหม นี่ครับ ถ้ามากลางคืนเนี่ยผมจะบอกเลยนะ คือถ้าถ้าเรามากลางคืนนะครับผมท่านผู้ชม คือผมจะบอกเลยนะ ขนลุกเอาตรงขนลุกมากๆครับผมนะครับ นี่ครับ มีแต่ต้นตะเคียนทั้งนั้นเลยครับผมท่านผู้ชม นะครับ อืม มากลางคืนก็อีกแบบหนึ่งกลางวันก็อีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับเจ้าแม่ตะเคียนนะครับผมนะครับ ซึ่งได้ให้โชคให้ลาภของงวดที่แล้วที่ผมมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับเจ็ดห้าห้าเจ็ดนี่เข้าเต็มๆเลยนะครับ อ่ะขอเจ๋งๆขอเต็งๆอืม อืม ขอครั้งเดียวพอ ครับโหลดแล้วครับ ได้มาหมายเลข สองสามครับผมโอเคครับขอเขย่าครั้งเดียวพอครับผม ไป โอเคครับตามนั้นครับผมนะครับ อ่ะ โอเคนะครับผมท่านผู้ชมนะครับ ก็อย่าลืมไปกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งนะครับผมนะครับ ทางรายการนักล่าหวยนะครับผมนะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาท่านผู้ชมได้ให้ใหม่ ว่าผมจะไปที่ไหนแห่งไหน เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปคลิปหน้านะครับผมนะครับสำหรับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากมายแล้ว ก็ขอขอบคุณนะครับผมนะครับอ่าสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมกับ MawinGold นะครับผมนะครับขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่สนับสนุนการเดินทางให้หนุ่มอาร์มกับรายการนักล่าหวย อ่าซึ่งมีการเดินทางนี้เกิดขึ้นนะครับผมนะครับขอขอบคุณครับผม MawinGold ครับผมนะครับโอเคนะครับผมสำหรับวันนี้หนุ่มอาร์มและกับรายการนักล่าหวยขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม โชคดีครับ